การตรวจสอบความงอกถั่วเหลืองอย่างง่าย วิธีการเพาะและประเมินความงอก วัสดุอุปกรณ์ สุ่มเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองจำนวน 4 ชุด 50 เมล็ดต่อชุด ภาชนะสำหรับเพาะเมล็ดมีความสูง 8-15 เซนติเมตรขึ้นไป เช่น กล่องพลาสติก ขัน กะละมัง เป็นต้น วัสดุเพาะ เช่น ทราย ขี้เถ้าแกลบ ดิน กระดาษเพาะความงอก หรือกระดาษหนังสือพิมพ์ที่สะอาด วิธีการเพาะเมล็ด เตรียมทรายสำหรับเพาะโดยร่อนสิ่งเจือปนออก ตากแดดประมาณ 1-2 แดด เพื่อทำการฆ่าเชื้อโรค แล้วอาจใช้วัสดุเพาะชนิดอื่น เช่น ดินปลูก หรือขี้เถ้าแกลบแทนได้ ผสมทรายกับน้ำคลุกเคล้าให้เข้ากันดี ทดสอบด้วยการใช้มือกำวัสดุเพาะ ซึ่งทรายจะจับตัวเป็นก้อน ไม่ร่วงหล่นจากมือ และไม่มีน้ำไหลตามง่ามมือ แสดงว่าทรายนั้นสามารถนำมาใช้ได้ นำวัสดุเพาะที่อิ่มตัวด้วยน้ำ ใส่ภาชนะให้สูงประมาณ 2 เท่าของขนาดความกว้างของเมล็ด ขีดร่องหรือเจาะช่องด้วยวัสดุปลายแหลม แล้ววางหรือหยอดเมล็ดจำนวน 50 เมล็ดต่อภาชนะ ทำทั้งหมด 4 ซ้ำ ใช้ทรายหรือวัสดุเพาะที่อิ่มน้ำกลบด้านบนเมล็ดที่เพาะ ความหนาประมาณ 2 เซนติเมตร คลุมด้วยถุงพลาสติกที่พอดีกับภาชนะที่ใช้เพาะ หรือใช้กระดาษหนังสือพิมพ์สะอาด ชุบน้ำปิดด้านบน เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำในวัสดุเพาะ หมายเหตุ กรณีปิดด้วยกระดาษ ให้นำกระดาษออก 3 วันหลังเพาะ หรือจนกว่าเมล็ดจะเริ่มงอก ถ้าพบว่าวัสดุเพาะแห้ง ต้องรดน้ำให้ชุ่มเสมอ หลังการเพาะ 8 วัน จึงนับจำนวนต้นอ่อนงอกปกติ ดังภาพที่ 1 เพื่อคำนวณเปอร์เซ็นต์ความงอก เมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองที่จะนำไปปลูกในแปลง ควรมีความงอก 65% ขึ้นไป ภาพที่ 1 ก ลักษณะต้นอ่อนปกติ ข ต้นอ่อนผิดปกติ และ ค เมล็ดตายของเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลือง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร ดังนี้ ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชพิษณุโลก โทรศัพท์ 055 313 112 กองวิจัยพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืช โทรศัพท์ 02 940 7129